ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของกฎหมายปกครองนะครับเรามาลุยข้อสอบคำสั่งทางปกครองที่ไม่ต้องอุทธรณ์ก่อนที่จะไปฟ้องศาลปกครองก็คือพูดง่ายๆสามารถข้ามไปฟ้องศาลปกครองได้เลยภายใน 90 วันนับตั้งแต่รู้เหตุที่จะฟ้องศาลปกครองนะจ๊ะอ่ะมาดูกันเลยหลังจากที่ part ที่แล้วเราดูในเรื่องของคำสั่งที่ออกโดยรัฐมนตรีเนาะอุทธรณ์ไม่ได้เราดูในเรื่องของคำสั่งที่ออกในรูปแบบของคณะกรรมการนะฮะตามมาตรา 48 จะมีคำว่ามติชัดเจนเลยเนี่ยนะครับอันนี้อุทธรณ์ไม่ได้นะครับนะก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองเลยภายใน 90 วันทีนี้ก็จะมาดูในอีก 2 รูปแบบก็คือในรูปแบบของคำสั่งทางปกครองทั่วไปกับกฎกันนะครับว่าข้อสอบเก่าเคยออกอะไรกันบ้างนะจ๊ะอ่ะมาดูกันเลยในข่าวครับได้ยื่นอุทธรณ์โต้แย้งต่อเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับนะร้อยเอ็ดเลยเนี่ยนะฮะ ในประกาศรับสมัครบุคคลสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นนิติกรของเทศบาลเฉพาะบุคคลผู้ได้รับวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเท่านั้นโอ้โห ถามว่า ไอ้ประกาศตรงเนี้ยที่กำหนดคุณสมบัติในการที่จะมาเป็นนิติกรของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้เนี่ยนะครับว่าจะต้องเป็นวุฒินิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมเท่านั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรครับข้อที่1คำสั่งทางปกครองข้อที่2กฎครับข้อที่3ครับคำสั่งทางปกครองทั่วไปพี่หมอเคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้ามันเป็นในลักษณะของการกำหนดคุณสมบัติเป็นรอบๆเช่นกำหนดคุณสมบัติในการมาสมัครเป็นเจ้าหน้าที่การเงินเป็นนิติกรกำหนดคุณสมบัติในการที่จะมาสอบชิงทุนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะแบบเนี้ยมันเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปนะไม่ใช่กฎแล้วก็ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองธรรมดาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ไอ้ประกาศตรงเนี้ยมันเป็นอะไรจ๊ะคำสั่งทางปกครองทั่วไปถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปต้องอุทธรณ์ไหมไม่ต้องอุทธรณ์สามารถข้ามไปฟ้องศาลปกครองได้เลยนะฮะเมื่อในข่าวเห็นว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยต้องอุทธรณ์ไหมไม่ต้องอุทธรณ์สามารถข้ามไปฟ้องศาลปกครองได้เลยนะฮะว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมมีผลกระทบต่อผู้สำเร็จนิติศาสตร์บัณฑิตแต่ไม่ได้เกียรตินิยมเนี่ยนะฮะขอให้เทศบาลยกเลิกประกาศดังกล่าว1 เดือนต่อมาครับในระหว่างรอผลการพิจารณาอุทธรณ์ซึ่งมันอุทธรณ์ไม่ได้เนี่ยนะฮะในข่าวได้ยื่นฟ้องเทศบาลเป็นคดีต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนประกาศดังกล่าวให้วินิจฉัยว่าศาลปกครองมีอำนาจที่จะรับฟ้องคดีที่ในข่าวเนี่ยมาฟ้อง ได้หรือเปล่าฮะได้ไหม ได้เพราะนี่คือคำสั่งทางปกครองทั่วไปที่ไม่ต้องยื่นอุทธรณ์สามารถกระโดดข้ามไปฟ้องศาลปกครองได้เลยแต่ถ้าในเคสเนี้ยไม่ได้บอกว่าเป็นประกาศคุณสมบัติอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปขออภัยเป็นคำสั่งทางปกครองปกตินะแล้วอุทธรณ์อยู่เนี่ยแล้วเขายังไม่ได้มีผลการอุทธรณ์มาเลยว่าตกลงไม่รับหรือไม่รับวินิจฉัยอุทธรณ์ว่ายังไงและยังอยู่ในเวลาที่เขายังอยู่ในเวลาอุทธรณ์อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะรีบไปฟ้องศาลปกครองได้ไหมจ๊ะไม่ได้ก็ผลมันยังไม่ประกาศอะผลการวินิจฉัยอุทธรณ์ยังไม่ประกาศเลยอย่างเงี้ยจะวิ่งไปฟ้องศาลปกครองไม่ได้ ถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองปกติแต่นี่มันเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปซึ่งโดยปกติมันไม่ต้องอุทธรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปรอผลการอุทธรณ์ไหมไม่ต้องรอเรากระโดดข้ามไปฟ้องศาลปกครองได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นศาลปกครองมีอำนาจในการรับวิพิจารณาไหมจ๊ะมีเห็นไหมจริงๆเนี่ยวิชากฎหมายปกครองเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากถ้าเราเข้าใจมันก็ง่ายแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเป็นไงฮะโอ้โหมึนเลยทำไมอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เลยนะ <laughs> เอ้า ตามพรบ นะครับพรบจัดตั้งศาลปกครองมาตรา42วรรค2นะครับได้บอกไว้ว่า กรณีที่มันมีวิธีการขั้นตอนการแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายไว้โดยเฉพาะแล้วเนี่ยหากจะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะจะต้องเป็นยังไงฮะจะต้อง ทำเรื่องนั้นให้มันเสร็จซะก่อนนะจะฟ้องคดีศาลปกครองได้จะต้องกระทำการก็คือกระทำการอุทธรณ์ที่เป็นขั้นตอนการวิธีการเนี่ยนะฮะในการบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายไปซะก่อนนะแล้วได้มีการสั่งมาว่าวินิจฉัยอุทธรณ์มาว่ายังไงไม่รับคำร้องหรอหรือว่าวินิจฉัยอุทธรณ์เหมือนเดิมหรอหรือว่าไม่สั่งภายในเวลาอันควรหรือเวลาในที่กฎหมายกำหนดแบบเนี้ยมันถึงจะสามารถฟ้องต่อศาลปกครองได้แต่นี้เป็นกรณีคำสั่งทางปกครองปกติ นะฮะภายใต้บังคับของมาตรา 48 คำสั่งทางปกครองที่ไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรีและไม่มีกฎหมายกำหนดอันนี้คือในมาตรา 44 นะ กำหนดขั้นตอนไว้โดยเฉพาะเนี่ยนะครับให้คู่กรณีอุทธรณ์คำสั่งเป็นหนังสือและข้อโต้แย้งอะไรก็ว่ากันไปต่อผู้ทำคำสั่งภายใน 15 วัน กรณีเนี้ยมันเป็นการประกาศรับสมัครเนี่ยมันเป็นการกำหนดคุณสมบัติว่าจะมาเป็นอะไรฮะกำหนดคุณสมบัติมาเป็นนิติกรเนี่ยต้องจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเท่านั้นเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นอะไรฮะคำสั่งที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดนะฮะ ที่อยู่ในบังคับเพียงแต่เจาะจงเฉพาะกรณีที่คนที่จะมาสมัครเท่านั้นนะครับนะจึงเป็นลักษณะคำสั่งทางปกครองประเภทคำสั่งทางปกครองทั่วไป ซึ่งไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนวิธีการไว้โดยเฉพาะในการบรรเทาความเสียหาย ผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้เลยโดยที่ไม่ต้องอุทธรณ์คำสั่งเพราะไอ้ที่เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกรณีคำสั่งทางปกครองปกติแต่ถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปที่เรียกได้ว่าเป็นลูกผสมระหว่างกฎและคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะแบบนี้ถือได้ว่ากฎหมายไม่มีการกำหนดขั้นตอนการบรรเทาความเสียหายไว้โดยเฉพาะแบบนี้เป็นไงฮะก็สามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้เลยโดยที่ไม่ต้องอุทธรณ์เพราะฉะนั้นแม้อุทธรณ์ไปแล้วก็ไม่ต้องรอผลใช่ไหมจ๊ะ เท่านั้นเองนะครับแหมอ่านเฉลยก็ดูจะงงๆนะตอนฟังพี่หมออธิบายเหมือนจะเข้าใจพอมาอ่านเฉลยเนี่ยบางคนเฉลยเอ้ยสำนวนนั้นสำนวนนี้เอ้ยเหมือนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับก็พี่หมอสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือเคสเนี้ยมันไม่ใช่คำสั่งทางปกครองปกติเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปพอเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปก็ไม่ต้องอุทธรณ์ก่อนนะฮะสามารถไปฟ้องต่อศาลปกครองได้เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรจ๊ะเพราะว่า ในเรื่องของคำสั่งทางปกครองทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายกำหนดวิธีการบรรเทาความเสียหายไว้โดยเฉพาะก่อนนะฮะเหมือนกับคำสั่งทางปกครองปกติที่กำหนดไว้ในมาตรา 44 เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เมื่อไม่ได้กำหนดไว้ก่อนก็ฟ้องศาลปกครองได้เลยนั่นเองนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ <laughs> เอาอีกสักข้อหนึ่งครับนายเก่งครับยื่นฟ้องนะครับสภาทนายความเป็นคดีต่อศาลปกครองนะครับหลังจากพ้นระยะเวลาในการฟ้องคดีเพื่อขอให้เพิกถอนนะครับประกาศผลสอบวิชาว่าความเฉพาะในส่วนที่นายเก่งสอบไม่ผ่านเพราะนายเก่งเห็นว่าโอ้โหตนเนี่ยทำข้อสอบได้ถูกต้องทุกข้อนะฮะขอให้เพิกถอนประกาศนะประกาศ2อันนะ1ประกาศผลสอบภาคปฏิบัตินะกับอย่างที่2ครับเพิกถอนประกาศว่าข้อกำหนดเนี่ยนะฮะที่ว่าถ้าสอบไม่ผ่านจะต้องเสียค่ารักษาสภาพ 1,500 บาทเนี่ยนะฮะเป็นการเพิ่มภาระให้กับนายเก่งและผู้เข้าสอบคนอื่นๆนะฮะและเป็นการเรียกเก็บเงินที่ซ้ำซ้อนนะฮะทั้งนี้นายเก่งเห็นว่าทั้งสองกรณีเป็นเกี่ยวเนื่องกับประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ส่วนรวม ทั้งสองกรณีไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อสภาทนายความถามว่าศาลปกครองจะมีอำนาจในการรับฟ้องคดีไว้พิจารณาหรือไม่โอ้โห3 step นะ step แรก ประกาศผลสอบวิชาว่าความ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติหรือว่าเป็นแบบฝึกงาน1 ปีเนี่ยนะครับ ประกาศผลสอบตรงนี้ถามว่าเป็นคำสั่งทางปกครองหรือเป็นกฎหรือเป็นอะไร <laughs> มันไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะจ๊ะเพราะว่าอะไรจ๊ะมันแค่ประกาศผลสอบเฉยๆยังเป็นทนายความหรือยังยังถ้าประกาศผลสอบภาคทฤษฎีก็ยังต้องไปสอบภาคปฏิบัติอยู่ ประกาศผลสอบภาคปฏิบัติก็ยังต้องไปอบรมจริยธรรมอยู่ต้องไปสอบปากเปล่าอยู่สอบปากเปล่าเสร็จปุ๊บต้องไปอบรมจริยธรรมอีกอบรมจริยธรรมได้เป็นทนายความหรือยังยังต้องไปยื่นคำขอขึ้นทะเบียนอีกนะฮะโอ้เสียอีก 5,200 บาทนะฮะเพื่อเป็นค่าสมาชิกตลอดชีพเนี่ยนะ เมื่อเขาประกาศว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นทนายนั่นแหละคำสั่งทางปกครองนะฮะมันจะไม่เหมือนกับประกาศอะไรฮะบรรจุให้เป็นข้าราชการการเงินอะไรไม่ใช่นะอันนี้ประกาศผลสอบเฉยๆยังไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง ส่วนในเรื่องของว่า ข้อกำหนดว่าถ้าสอบไม่ผ่านแล้วอยากรักษาสภาพเนี่ยต้องเสีย 1,500 บาทมันก็เป็นในเรื่องของประกาศเป็นกฎเพราะฉะนั้นทั้งสองกรณีเนี่ยมันไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง พอมันไม่ใช่คำสั่งทางปกครองต้องอุทธรณ์ตามมาตรา44ไหมไม่ต้อง สามารถฟ้องต่อศาลปกครองได้เลยไหมได้เลย อย่างไรก็แล้วแต่ในเคสนี้ศาลปกครองจะมีอำนาจรับไว้ฟ้องคดีหรือเปล่าคำตอบคือ no อ้าวทำไมพี่หมอก็สามารถฟ้องต่อศาลปกครองได้เลยเพราะมันพ้นระยะเวลาไปแล้วเนี่ยพ้นระยะเวลา90วันไปแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าคุณมาช้าเกินไปนะโอ้ แบบนี้ฟ้องได้ก็ไม่รับ <laughs> เพราะนั้นแยกทีละประเด็นนะอันนี้มันเป็นกฎเป็นคำสั่ง อันที่สองพอมันเป็นกฎแล้วเนี่ย มันต้องอุทธรณ์ไหมไม่ต้องอุทธรณ์ก็ยื่นได้เลยนะครับพอยื่นได้ปุ๊บยื่นใน90วันไหมไม่ได้ยื่นใน90วันก็จบฮะต้องไม่รับฟ้องคดีนายเก่งนั่นเองนะจ๊ะ โหเยอะเลยนะ มาดูเฉลยนะครับเมื่อสภาทนายความเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจปกครองก็เป็นหน่วยงานทางปกครองตามมาตรา3นะครับทีนี้ประกาศผลสอบตรงนี้เนี่ยแล้วก็ประกาศว่าข้อกำหนดเนี่ยนะครับถ้าสอบไม่ผ่านต้องรักษาสภาพเนี่ยเป็นกฎนะจ๊ะไม่ได้เป็นคำสั่งนะครับเนาะพอเป็นกฎเนี่ยไม่ได้มีบทบัญญัติไว้โดยเฉพาะว่าต้องอุทธรณ์ก่อนเนี่ยนะครับจึงไม่อยู่ในบังคับของมาตรา44ที่ต้องอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองก่อนที่จะฟ้องคดีต่อศาลปกครองการฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนตรงนี้จึงสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องอุทธรณ์ซะก่อนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับการที่นายเก่งยื่นฟ้องสภาทนายความเพื่อเพิกถอนกฎตรงนี้เนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องยื่นฟ้องภายใน90วันนับตั้งแต่ที่รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีดังนั้นเมื่อนายเก่งได้ยื่นฟ้องเมื่อพ้นเวลาไปแล้วจึงไม่ใช่กรณีที่ฟ้องคดีต่อศาลปกครองที่เกี่ยวเนื่องกับการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะหรือเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมตามมาตรา52ซึ่ง52บอกไว้ว่าไงฮะ การฟ้องคดีต่อศาลปกครองที่เกี่ยวเนื่องกับการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะหรือสถานะของบุคคลจะยื่นฟ้องคดีเมื่อใดก็ได้นะครับการฟ้องคดีที่ยื่นเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาแล้วเนี่ยถ้าศาลปกครองเห็นว่าการยื่นฟ้องคดีตรงนี้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมหรือเหตุจำเป็นอื่นเนี่ยนะครับจะรับไว้พิจารณาก็ได้แต่ในเคสเนี้ยที่มาอ้างว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนอะไรนะเพื่อนที่มาสอบทนายคนอื่นเนี่ยเป็นประโยชน์สาธารณะประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> พอไม่ใช่เนี่ยแล้วคุณไม่ฟ้องภายใน90วันเนี่ยนะฮะก็เป็นไงฮะ จะไม่รับไปฟ้องพิจารณานั่นเองนะจ๊ะอ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของคำสั่งทางปกครองและการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนะครับเดี๋ยวใน part หน้าจะมาพูดถึงในเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองแล้วก็ในเรื่องอื่นๆก่อนที่เราจะจบข้อที่2กันแล้วจะได้ไปต่อข้อที่3ในเรื่องของเขตอำนาจศาลปกครองและสัญญาทางปกครองก่อนที่จะไปเรื่องที่4เรื่องที่5กันต่อนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ